ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ คุยกับท่านในวันผู้สูงอายุแห่งชาติ ทีนี้ เนื่องจากว่าเราก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตร นะครับ ทีนี้มีบางคนถามบอกว่า ไอ้ต้นไม้นี่ มันมี คล้ายๆเหมือนเป็นผู้สูงอายุไหม มีครับ ต้นไม้ต้นเล็กๆเราก็เรียกว่าต้นกล้า ใช่ไหมฮะต้นกล้าส่วนต้นไม้ต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะยังไม่ออกลูกออกหลานหรือว่าเพิ่งจะเริ่มเราก็เรียกว่าต้นไม้กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาว นะครับแล้วสังเกตดูต้นไม้เวลาที่เริ่มให้ผลผลิตใหม่ๆผลผลิตก็จะยังไม่เยอะ เขาก็บอกต้นมันยังสาวนะเห็นไหมฮะและนานไป พอต้นไม้เริ่มให้ผลผลิต น้อยลงลดน้อยถอยลงสภาพความเสื่อมโทรมของ ต้นใบกิ่งเริ่มมากขึ้น เราก็บอกว่าต้นไม้ต้นนี้มันหมดอายุแล้ว ตัวอย่างคนปลูกส้ม เขาก็บอกเขาปลูกไป3 ปี 4 ปี นะให้ผลเล็กๆน้อยๆ นะครับ พอ5 6 7 8 9รู้สึกว่าให้ผลผลิตดี พอเริ่ม10 11 12 13ชักไม่ไหวแล้วเขาก็โค่นทิ้งไป ในแง่ของการเลี้ยงสัตว์ เหมือนกันเลยครับ นะเวลาเขาเลี้ยงไก่เล็ก ไก่รุ่นไก่สาวไก่ไข่ไก่เนื้ออะไรก็ว่าไป พอสุดท้ายกลายเป็นไก่แก่ นะแต่ยังไม่มีคำว่าแม่ปลาช่อนมาบวกเข้าไปด้วยนะ <laughs> นะไก่แก่ ไก่แก่เขาก็โละออกจากเล้าเพราะอะไรเพราะว่ากินอาหาร ให้ผลผลิต ไม่คุ้มค่าไม่คุ้มทุนแล้ว เขาก็โละออกไปและอัญเชิญสู่สวรรค์ แต่ในแง่ของมนุษย์ มันต่างกันกับสัตว์เลี้ยง แล้วก็ต่างกัน ในแง่ของ ความเป็นอยู่ มนุษย์จึงเป็น สิ่งที่เรียกว่า มีวัฒนธรรมประเพณีการอยู่อาศัยร่วมกัน นะฮะไม่เหมือนกุ้งหอยปูปลาหรือต้นไม้ต้นไร่ นึกอยากจะโค่นอยากจะตัด นะครับก็ทำได้ตามอำเภอใจ นะฮะตามความเหมาะสม นะครับแต่ถ้าไม่โค่นไม่ตัดได้ก็จะดีที่สุด พี่น้องครับไอ้ทีนี้ต้นไม้มันแปลก ผมยกตัวอย่าง อย่างต้นไผ่ ต้นไผ่เนี่ย เราเคยนำเอาไผ่เนี่ย มาปลูกจากจีน นะไผ่ตรงเนี่ยครับ เสร็จแล้ว ช่วงหนึ่งที่ผ่านมา ไผ่มันเริ่มมีอายุ 80 ปี นะมันเริ่มออกดอก เริ่มตายขุย พอออกดอก ตาย นะครับ อ้าวบางคนบอกเอ้า ถ้างั้นก่อนมันจะตาย เราก็ไปตัดกิ่งมาชำสิ ปรากฏว่า ชำมันก็นับอายุตามต้นแม่ครับ ต้นแม่อายุ70เราเอากิ่งมาชำแยกหน่อมา มันก็นับ70 71 72 73ไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไผ่นี่เขาเรียกว่าแก่แล้วแก่เลย และเมื่อไรที่ออกดอกตาย คนล่ะครับ เมื่อไรออกดอกตายไหมตายเหมือนกัน นะฮะเป็นเอด นะครับนะผิวหนังพอออกเป็นดอกเป็นดวง อย่างนั้น แต่ว่าไอ้ต้นไม้บางต้นเนี่ย ต้นไม้โดยทั่วๆไปเนี่ย มันจะมีความเป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดเวลานะ เช่นอะไร คุณปลูกมะม่วง ถ้าคุณรักษาระบบรากดี ลำต้นไม่ให้ผุไม่ให้เปื่อยไม่ให้เปียกน้ำโดยไม่จำเป็นได้รับการทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงอย่างดี กิ่ง เจริญเติบโตมาพอแตกใบ เราตัดแต่งกิ่งปั๊บ สิ้นปีเราเก็บผลผลิตเราตัดแต่งกิ่ง พอเราตัดแต่งกิ่งเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ กิ่งใหม่จะออกมา นับอายุหนึ่งใหม่ครับ ไม่ได้นับอายุตามต้นแม่ นะ นับอายุหนึ่งใหม่ นะท่านอาจารย์ฉลองชัยท่านใช้ คำว่า กิ่งเยาวภาพ คือกิ่งอายุน้อยว่างั้นเถอะ นะครับกิ่งเยาวภาพนี่ เพราะฉะนั้น ต้นไม้มันไม่เหมือนกับพืชอื่นตรงที่ว่า พอตัดหนึ่งมันแตกสองตัดสองมันแตกสี่แล้วกิ่งที่แตกออกมาใหม่มันจะมีความเป็นเยาว์วัย นะครับ ถ้าเทียบกับคนก็อย่างเก่งก็แค่ว่า ไปฉีดโบท็อกไปทำ ศัลยกรรมใบหน้าแต่ผมว่า ไม่มีประโยชน์อะ ปล่อยไปตามวัยดีกว่า นะครับถ้าเป็นคนนะ เพราะฉะนั้นต้นไม้นั้นมันทำให้เป็นหนุ่มเป็นสาวได้ด้วยการตัดแต่งกิ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้เราลองดูซิ ว่าเราให้เกียรติผู้สูงอายุ แห่งชาติ ที่เป็นมนุษย์แล้ว พี่น้องที่อยู่ในแต่ละชุมชน ช่วยไปสังเกตหน่อย ว่าไอ้ที่ชุมชนหมู่บ้านเราเนี่ย มันมีต้นไม้ต้นไหนไหม ที่มันมีอายุเยอะ อายุมาก อย่างผมไปเที่ยวแถวแถว บ้านไร่อุทัยธานี เขาก็มีต้นไม้ยักษ์ ต้นไม้อายุเยอะ ผมไปสุพรรณบุรี ที่วัดแขกคุ้มขุนแผน นะฮะ ก็ได้ไปเยี่ยมเยียนต้นมะขามอายุเป็นร้อยปี นะครับ ท่านก็ลองไปสำรวจ พอสำรวจเสร็จ เราก็สถาปนาเลยว่านี่ ต้นไม้ต้นนี้ เป็นต้นไม้ผู้สูงอายุ ประจำชุมชน ใครไปใครมาแล้วก็บอกขอเชิญชม แหล่งท่องเที่ยวใหม่ นะ มีต้นไม้อายุเยอะอยู่ที่ชุมชนของเราเป็นต้นนั้นต้นนี้ต้นนู้นอะไรอย่างเงี้ย หรือบางครั้ง ท่านอาจจะอนุรักษ์ ต้นไม้ตามชื่อสถานที่ อย่างแถวกำแพงแสนเนี่ย ก็จะมีชุมชนหนึ่ง หลังชุมชนทุ่งบัว เขาเรียกหนองกลาง หนองกลางนี่เคยเป็นตลาดใหญ่นะ แต่ว่าตอนหลังชุมชนก็ซบเซาลง แต่ว่าต้นกลางท่านเคยเห็นไหมต้นกลาง ใบสวย นะฮะแล้วก็ออกผลมาที่ลำต้นคล้ายๆเหมือนอย่างกับมะเดื่อ เนี่ยอย่างถ้าเผื่อชื่อชุมชนเราชื่อ ชุมชน หนองกลาง เราก็ต้องหาต้นกลางสักต้นหนึ่ง นะฮะที่มีอายุอานามเยอะ เป็นต้นกลางประจำชุมชน บ้านผมสุพรรณบุรี มีตำบลวังยาง แม่แต่เดี๋ยวนี้หายางไม่ได้สักต้นหนึ่ง นะครับ มีบางแห่งบางชุมชน ชื่อหนองกระทุ่ม ต้นนั้นอยู่ไหนต้นกระทุ่มอยู่ไหน ไปทำไว้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว นะครับหรือ ท่านจะ ดำเนินการอย่างไรก็สุดแท้แต่ว่าที่วันนี้ผมพูดถึงคำว่าผู้สูงอายุแห่งชาติผู้สูงอายุก็ต้องได้รับการดูแลเรื่อง อาหารการกินให้เหมาะสมไปตามวัย อย่างผมเจอพรรคพวกเพื่อนฝูง สั่งปีกไก่ทอดมาเขาไม่กินเลย เขาบอกไม่กินปีกไก่ ไม่กินนู่นไม่กินนี่ไม่กินนั่นอันนี้เขาเก่งเขากินตามอายุถูกต้องเลยครับ สัตว์ก็เหมือนกัน วัยเด็กวัยเล็กวัยหนุ่มวัยสาว ไก่เล็กไก่รุ่นไก่ไข่กินอาหารไม่เหมือนกันคนละสูตร นะครับ เช่นเดียวกันครับ เราก็ต้อง กินอาหารในวัยแต่ละวัยก็หวังใจว่าลูกๆหลานๆ ก็คงจะจัดอาหารการกินให้กับผู้สูงอายุอย่างเหมาะสม ในขณะเดียวกันถ้าเป็นต้นไม้ โอ้ไอ้ต้นนี้มันผุแล้วแต่มันยังไม่ตาย นะมันเป็นโพรงเหมือนอย่างกับ ต้นมะขามยักษ์ที่วัดแค เขาก็ทำศัลยกรรมต้นไม้ โดยการที่ขุดเอาเนื้อเยื่อที่ผุที่เปื่อยออกมา เอาสารป้องกันกำจัดเชื้อราไป ทาไปอะไรต่ออะไรไว้ แล้วก็เอาทรายอัดเข้าไปซีเมนต์โบกเพื่อให้เกิดความแข็งแรงแล้วเดี๋ยวนี้กิ่งแต่ละกิ่งเขากลัวมันจะล้มเขาก็ทำไม้ทำเหล็กค้ำเอาไว้รอบๆต้นอันนั้นก็เป็นการอนุรักษ์ นะเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังที่เคารพครับ วันผู้สูงอายุแห่งชาติ ในแต่ละชุมชนในแต่ละบ้าน ในแต่ละองค์กร ในแต่ละสังคม จะทำอะไรได้บ้างก็ลงมือทำเพื่อผู้สูงอายุผู้เคยกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงเรามาตั้งแต่เรา ยังเยาว์วัยยังเป็นเด็กเป็นเล็กยังช่วยตัวเองไม่ได้ เรามีพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดคอยอุ้มชูดูแลวันนี้เราแข็งแรงแต่ท่านอ่อนแอลงก็พึงได้รับการดูแลจากลูกหลานเป็นการตอบแทนพระคุณท่านในอดีตนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID Line สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร